นี่วิธีการต้มไข่เพื่อจะนำไป ทำไข่ลูกเขยนะครับใส่เกลือป่นลงไป1ถุงนะครับ เป็นไข่เป็ดนะครับทั้งหมด150 ฟองนะครับ นี่นะครับจับลงเบาๆทีละฟอง2ฟองนะครับอย่าเทลงทีละแผงนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับในการแกะไข่ง่ายๆนะครับ เราต้องต้มน้ำเย็นนะครับเพราะเมื่อวานผมต้มน้ำร้อนแล้วแกะยากครับ ท่องคาถาไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ไข่ไปในหม้อ ครบ150 ฟองแล้วนะครับ เราจะตั้งเวลาไว้7 นาทีนะครับเพื่อให้ ไข่แดงข้างใน ไม่สุกมากนะครับ จะนับตอนที่น้ำเดือดนะครับตอนนี้น้ำไม่เดือดเรายังไม่นับนะครับ คนเบาๆนะครับ คนเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะครับ คนไปประมาณสัก5 นาทีนะครับ เพราะไข่จำนวนมากครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ สุกแล้วมาดูกันว่า จะออกมาหน้าตาอย่างไรนะครับ วันนี้จะทำไข่ลูกเขยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ต้มไข่เป็ดครบเวลาที่กำหนดไว้แล้วนะครับตักแล้วนำมาแช่ ในน้ำ เย็น น้ำเย็นธรรมดานี่แหละครับเปิดก๊อกน้ำมาเลยก็ตักไข่ใส่เลยนะครับ ตอนนี้ก็แกะไข่เป็ด150 ฟอง เก็บเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเสร็จเรานำไปทอดกันนะครับเพื่อจะนำไปทำไข่ลูกเขยนะครับ ดูผลงานเมื่อวานนะครับนี่ครับ นี่ ใช้ไม่ได้นะครับนี่ อันนี้ ก็เกี่ยงกันนะครับไม่รู้ว่าใครต้ม แต่วันนี้สวยมากนะครับนี่ดูครับไม่มีแตกไม่มีเละสักฟองเลยนะครับ ผมบอกแล้วให้ต้มน้ำเย็น สูตรนี้ไปทำได้เลยแกะง่ายครับดูครับ ไม่มีใครแย่งเขาแกะเลยนะครับแกะคนเดียว150 ฟองคนเดียวเลยครับ เมื่อวานนี้แกะ3 คน ไม่เสร็จ ฟองหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง10 วินาทีนะครับเสร็จแล้วนี่ครับ ครับทอดไข่เลยนะครับน้ำมันร้อนๆนะครับ จำนวนเยอะๆนี่ทอดทีเยอะๆได้เลยนะครับ ทอดให้เหลืองกรอบนะครับ นี่ก็คือไข่ที่เราทอดนะครับ จะนำไปทำไข่ลูกเขยนะครับ ทอดทีเยอะๆเลยนะครับอีก10 ฟองได้นะครับนี่ ทอดน้ำมันร้อนๆเยอะๆนะครับจะไม่อมน้ำมันนะครับนี่ คอยคนบ้างเพื่อไม่ให้ไข่ติดก้นกระทะนะครับ ครับนี่ก็คือไข่เป็ดที่จะนำไปทำไข่ลูกเขยหลังจากผมทอดนะครับแล้วก็ผ่าเรียบร้อยนะผ่าครึ่งแล้วก็เรียงให้เป็นลูกอย่างนี้ในถาดนะครับยังเหลืออีกมากมายนะครับที่ยังไม่ได้หั่น เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเราไปทำ น้ำซอสกันนะครับ ผ่าไข่เรียบร้อยก็ไปทำน้ำซอสกันนะครับถ่ายเองผ่าไข่เองนะครับนี่ ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ครับ หลังจากผมได้ทอดไข่ เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาดูในส่วนประกอบของการปรุงรสนะครับเป็นจังหวะที่รอคอยนะครับ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาดูกันเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือน้ำปลานะครับ น้ำปลาอย่างดีนะครับ ตัก เป็นช้อนนะครับได้ทั้งหมด 87.5 หรือ 87 ช้อนครึ่งนะครับต่อไข่150 ฟองนะครับนี่คือน้ำปลานะครับถ้าชั่งเป็นกิโลก็ได้อยู่1 กิโลกับ 3 ขีดนะครับ เวลาใช้ปริมาณมากๆต้องชั่งจากตวงทุกครั้งนะครับเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปในกระทะเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ คั้น ไว้เรียบร้อยนะครับน้ำมะขามเปียกก็ ตักได้ทั้งหมด70 ช้อนนะครับ ชั่งเป็นกิโลได้อยู่1 กิโล 3 ขีดนะครับเทลงไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ ชั่งไป3 กิโลนะครับ ตักเป็นช้อนได้อยู่140 ช้อนนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับ นำส่วนผสมของเครื่องปรุงต่างๆนี้ลงมาเคี่ยวในกระทะ จนได้ที่แล้วมาชิมรสกันอีกทีนะครับ น้ำตาลปี๊บก็จะเหนียวหน่อยนะครับ ครับ หลังจากผมเคี่ยว มาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้มาดูกันครับ ความเหนียวหนืดก็ได้ที่แล้วนะครับ ก็ ลดไฟลงนะครับ ไฟไม่แรงเหมือนแรกๆนะครับ ลดไฟลงมาหน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็คอยช้อนฟองส่วนตรงนี้ออก เรื่อยๆจนครบ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชิมรสกันนะครับ มาชิมรสกันเลยนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า มีความร้อนแล้วก็มีความเหนียวนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ มีความหอมของ น้ำมะขาม มีความหอมของน้ำปลา มีความหอมของน้ำตาลนะครับ รสชาติครบรส มีครบรสทุกรสนะครับ กินแล้วก็อยากจะกินอีกครับ อร่อยมากครับเสร็จแล้วก็ใส่ถาดไปบริการลูกค้า นอกสถานที่นะครับ เราก็จะมีงานนอกสถานที่ ทุกๆวันนะครับ เพราะว่าเราทำอาหารอร่อยนะครับ ครับ ยังไงก็ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับนี่ก็คือ ไข่ลูกเขยนะครับ ราดน้ำ ปรุงเรียบร้อยน้ำซอสเรียบร้อยนะครับ2 ถาดนะครับ ครับนี่ก็ ไข่ลูกเขยนะครับราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ หรือน้ำราดรสเด็ดของสูตรกุ๊กศรีนะครับ ทั้งหมด2 ถาดนะครับ นี่มีคนบอก150 ฟองนะครับ ยังไงก็ช่วย เป็นกำลังใจให้กุ๊กศรีทำ บอกสูตรอาหารต่อๆไปนะครับช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามทางช่องครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวยนะครับ